วันนี้ผมก็จะมาเซอร์ไพรส์ฟาร่าฟาเรียนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนนี้ครับลูฟี่กำลังเข้าไปเอาของเล่นนะครับ โอเคออกมาได้ยัง ฟาร่าฟาเรียกำลังอยู่ด้านนอกครับ ฟาร่าฟาเรียอยู่นั่นนอก นี่อันใหม่ เอามากันนะครับ เดี๋ยวเอาไม้หมด ครับก็ คิดแบบไม่ต้องใช้อันนี้นะ ใช่โอเคครับตอนนี้นะ เราซื้อของมาเป็นเรียบร้อยแล้วเราไปดูหลังบ้านกัน <coughs> ตอนนี้ของที่เราจะได้ก็คืออะไรคิดเอามาเอาลงมา ของที่เราได้ มึง เราเปิดนี่ก่อน อ๋ออันนี้ก็เห็นแล้วเห็นไหมเห็นหัวไหม
เห็นหัว
ก็ตอนนี้ผมก็จะเอานี่ที่เราซื้อมานะ จะเป็นใน Pop It 2แล้วก็ตุ๊กตาแล้วก็เอามา
เต่า
เต่า
กอไก่นะ
กอไก่ ก็นี่จาน ไม้
เดี๋ยว
สี
เราไม่ให้นะครับสีครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ของลูกฟี่
ขอแล้วใส่ของเล่นเหรอ เอาเลยใส่ของเล่นลงไป โอเคได้แล้วถุงนึง ก็จะให้เลือกนะ ใครจะเอาไป หนึ่งใช้เราคิด ใช้แล้วก็เก็บเนี่ย เก็บไว้ แย่มันถึงโอเคปิด โอเคโอเคเทป เอาอย่าบังคับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับคือเทปของเรา ที่เราเอามา นี่เทปนะครับ ออก ออก แล้วก็ไป โอเคก็พอด้านหน้าก่อนตรงกลางครับ พอไป แล้วก็ต้องเอาไปคืนที่ร้านก่อน
ช่างมัน โอเคนะครับไปเราไปอยู่ตรงนู้นกัน ลองตอนนี้ ก็ไปเราไปครับ เดี๋ยวเรา
มา
มาเดี๋ยวตรงนี้เอ้ยไปเล่นเก่งก่อน
พี่มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องมาเอาเก่งจริงเดี๋ยวพานี้ไปก่อนนี่นั่นห้องขวาห้องขวา
แกไหม เดี๋ยวให้ป้าดาบอกก่อนนะ วัสดุผสมเมื่อกี้ใช่ไหม วัสดุผสมใช่ไหม เมื่อกี้วัสดุผสม
เดี๋ยว เดี๋ยวไป เฮ้ยกล้องมานี่
เฮ้ยอย่าถ่ายกู
รอไม่เป็นไรค่ะเนี่ย
ก็ตอนนี้ครับเอากล้องลงมาตรงนี้
กล้อง
โอเคเลย แกะให้บังแกะให้มา
มันคืออะไรบัง
เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ยเห็นก่อนเดี๋ยวก็รู้
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวปิดตาไว้ก่อนพี่ไปหาป่ะปิดตา
ไม่แต่
มาไปปิดตาด้านหลังเร็วพอได้มาปิดตาด้านหลังเร็วเร็วเร็ว
อะไร
อันนี้เราจะไกลแล้วเอ้ยมาก่อน
อะไร
มาเลยเอามาเลย
มาเลย
อะไร
มันจะเอาต่อ มีตุ๊กตาด้วย เขาจะเอาตุ๊กตาบ้าง
อะไรดี
ตุ๊กตา
เอาตัวละ3 ชิ้นไม่นำนี่เนื้อนี่มันมีเลยนะ
เอาไหม
ก็วันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์นะดานีนะ
เด็กเด็ก
เด็กเล็ก
เด็กเล็กนะครับเพราะน่าสงสารเขาอยากได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ
โอ้
ได้อันนี้
ทั้งหมดเลยไหม
ต้องพอแล้วเอา
ก็แกะกล่องวัสดุแล้วนะครับ
ก็หมดแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
เอา